วันนี้มาชวนทำ kway teow gai Mara กินกันค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีทางไกลจาก MaebaanPakistan นะคะ ช่วงนี้ที่ปากีสถานนะคะ ก็ฝนตกหลายๆวันติดๆกันนะคะ เลยรู้สึกว่าอยากกินเมนูเส้นๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากกินปีกไก่ด้วยค่ะ ก็เลยคิดถึง kway teow gai Mara ค่ะ เมื่อก่อนสาวทำงานอยู่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ แล้วก็มันจะมี kway teow gai Mara ค่ะ ขายอยู่ข้างห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว ร้านนั้นอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าถามว่าวันนี้สูตรที่ทำอะค่ะ จะเหมือนกับของข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวไหม ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าสาวใช้วัตถุดิบแค่ที่สาวมีที่บ้านนะคะ ก็ตามสไตล์ของคนต่างแดนเลยค่ะ วันนี้สาวก็จะใส่มะระลงไปด้วยนะคะ แต่สาวจะใส่หัวไชเท้าอะค่ะ เยอะหน่อย เพราะสาวชอบกินหัวไชเท้า แต่ถ้าเป็นมะระก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้ามะระแบบไม่ขมอะค่ะ จะชอบกิน ชวนคุยไปชวนคุยมา อ้าว ซุปของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สาวรู้สึกว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวของสาวอะมันสีมันไม่เข้มมาก สาวก็เลยเพิ่มซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ สาวชอบน้ำซุปที่มันเข้มๆดำๆอะค่ะ รู้สึกว่ามันอร่อยดี ช่วงที่สาวเคี่ยวอะค่ะ สาวจะเคี่ยวประมาณเกือบชั่วโมงนึงเลยนะคะ แล้วก็ทยอยแบบตักพวกฟองอากาศอะค่ะ ที่มันขึ้นมาค่ะ ออก สาวต้องการให้พวกผักอะค่ะ แล้วก็ไก่อะค่ะ เปื่อยดีเลยค่ะ แบบประมาณว่าไม่ต้องใช้ฟันเลยค่ะ ก็กลืนเลยค่ะ พริกขั่วที่ทุกคนเห็นในน้ำมันเมื่อตะกี้อะค่ะ สาวได้มาจากในอันฟาเต้นะคะ เป็นของปากีสถานเลยโดยตรงค่ะ รสชาติก็จะไม่เผ็ดมากค่ะ ต่อให้ใส่เท่าไหร่ก็คือไม่เผ็ดค่ะ ตอนนี้ก็จะมาจัดถ้วยเสิร์ฟกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการลวกเส้นก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นนะคะมาผสมกับน้ำมันกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อผักค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ ลูกชิ้นที่สาวใส่จะเป็นลูกชิ้นไก่นะคะ สาวทำเองเหมือนกันค่ะ ลูกชิ้นบ้านสาวเนื้อจะไม่ได้แน่นมากนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นที่นี่เครื่องเล็กค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ หน้าตาดูดีไหมคะ อัลลอฮ์ฮาฟิซค่ะ